ฉันหลงทางหรือแค่กำลังเปลี่ยนเส้นทางชีวิต เคยรู้สึกไหมคะว่าอยู่ดีๆก็ไม่แน่ใจอะไรอีกแล้วในชีวิต สิ่งที่เคยชอบก็กลับรู้สึกเบื่อ สิ่งที่เคยมั่นใจกลับเริ่มลังเล ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะเหมือนเดิม แต่ในใจเราค่ะกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับใครที่กำลังรู้สึกสับสน รู้สึกหลงทาง หรือไม่แน่ใจว่าชีวิตตอนนี้ควรเดินต่อไปยังไงดี เดียอยากให้ที่นี่ค่ะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทาง เป็นพื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่กำลังค้นหาตัวเอง หรือกำลังค้นหาว่าเราเกิดมาทำไม วันนี้เดียอยากจะชวนคุยในหัวข้อที่สำคัญค่ะ เพราะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของหลายคนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มค่ะ เดียขอชวนคุณกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาตอนใหม่ที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศในใจให้กับคุณค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงเนื้อหากันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาดูกันว่าเรารู้สึกหลงทางเพราะอะไรค่ะ หลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะกำลังรู้สึกว่าฉันไม่แน่ใจอะไรเลยในชีวิตช่วงนี้ พยายามก็แล้ว วางแผนก็แล้ว ทำทุกอย่างตามที่มันควรจะเป็น แต่ทำไมเรายังรู้สึกหลงทางในชีวิตอยู่ ความรู้สึกหลงทางเนี่ยค่ะ มักจะเกิดขึ้นในจังหวะที่เรากำลังข้ามผ่านจากช่วงชีวิตเดิมไปสู่ตัวตนใหม่ค่ะ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเรากำลังยืนอยู่ระหว่างประตูเก่าที่กำลังปิดและประตูใหม่ที่ยังไม่เปิดค่ะ มันก็เลยจะรู้สึกเหมือนเคว้งคว้างอยู่สักระยะหนึ่ง คนเราค่ะมักจะหลงทางไม่ใช่เพราะว่าไม่พยายามนะคะ แต่เพราะเราค่ะกำลังเติบโตจากตัวตนเก่า และยังไม่แน่ใจว่าเรากำลังจะเป็นใครในบทใหม่ของชีวิตค่ะ ยิ่งถ้าเรานะคะมีความรับผิดชอบมากขึ้นในฐานะที่เป็นพ่อแม่ เป็นลูกที่ต้องการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ หรือเป็นพนักงาน หรือเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ เรายิ่งจะพาตัวเองวิ่งตามหน้าที่ค่ะ จนบางครั้งก็ลืมหันมาถามว่าเราเนี่ยยังชอบสิ่งที่ทำอยู่ไหม แล้วนี่มันคือชีวิตที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า วันหนึ่งค่ะมันจะมีเสียงเล็กๆข้างในใจเราค่ะกระซิบขึ้นมาว่าเหนื่อยจัง ทำไมฉันไม่รู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ทำอยู่ นี่มันใช่ช่องทางจริงๆของฉันหรือเปล่าเนี่ย ความรู้สึกแบบนี้ค่ะ เดียอยากบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดปกติค่ะ คุณไม่ได้เป็นคนเดียว หลายๆคนก็เป็นเหมือนกันค่ะ มันคือสัญญาณว่าบางสิ่งในตัวเราเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลง เราอาจจะไม่ใช่คนเดิมที่เคยฝันเหมือนเมื่อสิบปีที่ผ่านมานะคะ ความต้องการ ความเชื่อ และคุณค่าภายในของเราเนี่ยมันกำลังขยับเคลื่อนที่ ผ่านประสบการณ์อะไรต่างๆในชีวิตของเรามา มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ และในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแบบนี้ สมองของเราค่ะก็จะยังไม่สามารถเชื่อมโยงทุกอย่างให้มันชัดเจนได้ในทันที เราจึงเกิดความรู้สึกหลงทางนะคะ ขึ้นมาในความคิดของเรา แต่ในความเป็นจริงค่ะ เราอาจจะไม่ได้หลงทางเลยก็ได้ เราแค่กำลังออกจากเส้นทางเดิมค่ะ ที่มันไม่พาเราไปเติบโตอีกต่อไป เราแค่ยังไม่เห็นแผนที่ใหม่ของเส้นทางชีวิตใหม่ค่ะ และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลวนะคะ แต่มันคือกระบวนการของการเปลี่ยนแปลง แต่อยากให้ทุกคนจับส่วนตรงนี้เอาไว้อะค่ะ ให้คุณเนี่ยได้ลองให้เวลากับตัวเองเนี่ยได้หยุดพัก ได้ฟังเสียงนะคะภายในโดยที่คุณไม่ต้องจะไปรีบหาคำตอบให้กับมัน เพราะบางทีเนี่ยเส้นทางใหม่ของคุณอาจจะไม่ต้องการให้คุณหาทางออกแบบภายในวันนี้พรุ่งนี้ค่ะ แต่อยากให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง ทบทวนกับตัวเอง ใช้เวลากับตัวเองมากกว่า เวลาที่เราเกิดความรู้สึกหลงทางในชีวิตขึ้นมานะคะ มันจะมีความรู้สึกหนึ่งที่จะเกิดมาพร้อมๆกัน นั่นก็คือความรู้สึกที่ว่าเรารู้สึกสับสนค่ะ เวลาที่เรารู้สึกสับสนเนี่ย หลายคนอาจจะรีบตีความว่ามันคือปัญหานะคะ เรารู้สึกไม่แน่ใจ ไม่มั่นคง หงุดหงิดกับตัวเอง กับสภาพที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนนี้ บางครั้งนะคะ ถึงอาจจะโทษตัวเองค่ะว่าทำไมเรายังไม่โตพอสักที หรือทำไมเรายังค้นหาคำตอบ หรือเส้นทางของชีวิตตัวเองไม่เจอสักที ได้อยากชวนให้คุณลองมองมุมใหม่นะคะ ว่าความสับสนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่จุดอ่อนแอค่ะ แต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ เพราะเมื่อใดนะคะที่เรารู้สึกสับสนค่ะ มันคือสัญญาณว่าบางสิ่งในตัวเราเนี่ยกำลังขยับค่ะ เรากำลังเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตเดิมๆค่ะ เรากำลังมองหาความหมายมากกว่าความสำเร็จแค่ภายนอก เราจะสับสนเพราะสมองเริ่มไม่ยอมรับเส้นทางเดิม สับสนเพราะหัวใจเริ่มโหยหาสิ่งที่ตรงกับตัวเรามากขึ้น และสิ่งที่สำคัญค่ะ ความสับสนคือสัญญาณว่าเรายังไม่หยุดตามหาตัวเอง ความสับสนไม่ใช่หลงทางเสมอไป แต่มันคือช่วงเวลาที่จิตใจเรากำลังเปิดรับคำถามใหม่ๆ คล้ายกับต้นไม้ค่ะที่กำลังแตกรากใหม่ลงดิน แม้มองจากภายนอกนะคะจะดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ แต่ภายในเนี่ยมันจะมีพลังของการเปลี่ยนแปลงทำงานอย่างเงียบๆอยู่ในความสับสนนั้นค่ะ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือนะคะ อย่าพยายามเร่งให้ตัวเราเนี่ยหายสับสน เพราะยิ่งเราบังคับค่ะ ยิ่งเร่งให้ตัวเองหาทางออก เราเนี่ยจะยิ่งห่างจากความจริงในใจของเรามากขึ้นค่ะ แทนที่จะถามว่าเมื่อไหร่ฉันจะชัดเจนสักที เดียอยากชวนให้คุณเปลี่ยนคำถามใหม่ค่ะ เป็นฉันได้เรียนรู้อะไรค่ะจากความสับสนนี้ หรือว่าสิ่งไหนนะคะที่มันกำลังไม่เหมาะกับฉันและในปัจจุบัน หรือว่านะคะคำถามที่สามคือมีอะไรบางอย่างในใจฉันที่เรียกร้องนะคะให้อยากจะเปลี่ยนแปลงไหม คุณลองใช้คำถามสามข้อนี้นะคะ ลองไปทบทวนตัวเองดูนะคะ บางครั้งเนี่ยการยอมรับความสับสนอย่างอ่อนโยนอย่างเข้าใจอยู่กับมันนะคะ มันก็จะเป็นประตูแรกค่ะของการเริ่มต้นรู้จักตัวตนใหม่ของคุณค่ะ ที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้น และถ้าคุณนะคะฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะว่าคุณไม่ได้สับสนเพราะว่าคุณอ่อนแอค่ะ แต่เพราะคุณกำลังซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองมากขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ที่แท้จริง เมื่อเราสับสนนะคะ ในชีวิตของตัวเอง เราอาจจะมีความที่เผลอนะคะ ไปโทษตัวเองอยู่ เดียอยากให้คุณนะคะ หยุดโทษตัวเองค่ะ หลังจากที่เราเริ่มสังเกตเห็นว่าความสับสนคือสัญญาณของการตื่นรู้แล้วเนี่ย ขั้นต่อไปค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ใช่ไปรีบหาคำตอบว่าชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่ แต่ก็คือให้คุณหยุดโทษตัวเองค่ะ และเริ่มฟังตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้น เพราะหลายครั้งค่ะที่เรารู้สึกหลงทาง เรามักจะตีความว่าเนี่ยเรายังเก่งไม่พอนะ เราไม่มีวินัยนะ หรือว่าเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดในชีวิตค่ะ ความคิดแบบนี้แหละค่ะที่จะค่อยๆบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัวเอง จนทำให้เรานะคะห่างไกลจากความจริงที่หัวใจของเราค่ะ มันกำลังพยายามบอกเราตอนนี้อยู่ ให้คุณนะคะลองหยุดการตัดสินตัวเองไว้ก่อนค่ะ เพราะทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ มันไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือข้อความนะคะจากภายในจิตใจของคุณเองค่ะ ที่กำลังขอให้คุณฟังอย่างอ่อนโยน ให้คุณลองเงียบลงค่ะ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันรู้สึกตอนนี้เนี่ย อยากจะบอกอะไรกับฉัน หรือว่าฉันกำลังต้องการอะไรจริงๆ ที่ไม่ใช่แค่เป้าหมายภายนอกอยู่ไหม การฟังตัวเองค่ะ ไม่ใช่แค่ฟังเสียงในหัวค่ะ แต่คือการฟังจากความรู้สึกที่ลึกที่สุดในหัวใจ บางครั้งค่ะ สิ่งที่เราโหยหาอาจจะไม่ใช่ความสำเร็จ แต่คือความเข้าใจและการยอมรับจากตัวเอง จำไว้นะคะว่าคุณไม่ได้ล้มเหลวที่ยังไม่เจอคำตอบค่ะ แต่คุณกำลังเติบโตอยู่ในช่วงการเปลี่ยนตัวตนไปสู่เป็นคนใหม่นะคะ คุณต้องเข้าใจว่าแบบบางทีเราเคยเป็นคนคนเดิมเนี่ย แล้วมันจะแบบเปลี่ยนทันทีเป็นคนใหม่ มันจะต้องมีช่วงที่เราหลงทาง รู้สึกหลงทาง หาทางไม่เจออะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ ก็มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ไม่ต้องไปโทษตัวเอง เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้เริ่มจากการผลักดันตัวเองนะคะ แต่มาจากความเมตตาที่เรามีต่อตัวเองค่ะ ถ้าคุณได้ฟังจากเนื้อหาข้างต้นนี้แล้วเนี่ย คุณอาจจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความเครียดหรือว่าความกังวลต่างๆ เดียเชื่อว่ามันจะลดลงค่ะ เพราะว่าตัวเดียเองเนี่ยก็เคยมีความรู้สึกหลงทางแบบรุนแรงเลยในชีวิตเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าคุณเป็นแค่คนเดียวค่ะ อย่าลืมนะคะว่าบางทีความรู้สึกหลงทางค่ะ มันไม่ได้แปลว่าผิดทาง แต่มันคือสัญญาณที่บอกว่าเส้นทางเดิมมันไม่ได้พาเราไปเติบโตอีกต่อไปแล้วต่างหาก มันเป็นการบ่งบอกว่าคุณอาจจะต้องเริ่มหาเส้นทางใหม่ในชีวิตนะคะ ของคุณที่เหมาะกับตัวตนของคุณในปัจจุบันต่างหาก ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ตรงกับชีวิตของคุณทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ ก็อย่าลืมกด Like หรือว่าคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้ให้เดียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ